สวัสดีครับ ซุมื้อก็พ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้ขอเสนอคำว่าสังครับ คำว่าสัง ออกเสียงว่าสังคือกันครับ คำว่าสังนี่มีสามความหมายครับ ความหมายแรกเป็นคำนาม หมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเขาเอิ้นว่าบักสังครับ คนอีสานส่วนมากสิเอิ้นชื่อพวกผลไม้นำหน้าด้วยคำว่าบักครับ บักสัง บักม่วง เหล่านี้เป็นต้นครับ ฉะนั้นคำว่าบักสังเนี่ยนะครับ มันก็หมายถึงต้นสังนะครับ ที่มีอยู่ดาษดื่นในภาคอีสาน บักสังต้นนี้คือดกแท้ ดกดก นี่บักสังครับ ความหมายที่สองเป็นคำนามครับ หมายถึงคำเรียกผู้ที่ตายไปในอดีตครับ ผู้ที่ตายไปในอดีตเด้ โดนพอสมควรครับ เช่น สังปู่ สังย่า หรือว่าสังหมอลำเคน หรือว่าสังหมอลำบุญเพ็ง ไฝผิวชัย นะครับ สมัยแต่กี้แต่ก่อนก็ โอ้ ม่วนครับ หมอลำเคนดาเหลา หมอลำบุญเพ็ง ไฝผิวชัย ลำเนี่ย โอ้ ได้ยินเสียงบักอะโหลโหลประกาศพุ้นน่ะ ขามทุ่งขามท่า เนี่ยครับ สังลาวเนี่ย ไฟฟ้าก็บ่มีนะครับ นั่นคือสัง ความหมายที่สองเป็นคำนามเรียกผู้ตายในอดีตครับ ความหมายที่สามเป็นคำวิเศษณ์ของคำว่าสัง หมายถึงอะไร เช่น เจ้าเฮ็ดสังแม่ เจ้าเฮ็ดสังแม่ หมายถึงเจ้าทำอีหยังแม่ แม่ทำเฮ็ดหยัง แม่เฮ็ดอีหยัง นี่นะครับ ความหมายที่สองของคำว่าสังเนี่ยครับ ในคำวิเศษณ์อันนี้หมายถึงทำไม เช่น เจ้าสังบ่มา เมื่อวานนี่ม่วนม่วนเด้อ เจ้าสังบ่มา เฮ็ดหยังอยู่ นี่คือความหมายของคำว่าสังครับ มีสามความหมาย ความหมายแรกเป็นคำนาม หมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ บักสังครับ ต้นบักสัง ความหมายที่สองเป็นคำเรียกผู้ตายในอดีต หรือว่าบรรพบุรุษนั่นแหละนะครับ และความหมายที่สามหมายถึงอะไร เช่น เฮ็ดสัง หรือว่าหมายถึงทำไม เช่น สังบ่มา พ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์ โสดาศรี ในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้ สำบายดีครับ